มุตโตทัย โอวาทท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เราทั้งหลายต่างเกิดมาด้วยวาสนา มีบุญพอได้เป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มภูมิ ดังที่ทราบอยู่แก่ใจ อย่าลืมตัวลืมวาสนา โดยลืมสร้างคุณงามความดีเสริมต่อ ภพชาติของเราที่เคยเป็นมนุษย์ จะเปลี่ยนแปลงและกลับกลายหายไป เป็นชาติที่ต่ำทราม ท่านจึงสอนไม่ให้ดูถูกเหยียดหยามกัน เมื่อเห็นเขาตกทุกข์ หรือกำลังจนจนน่าทุเรศ เราอาจจะมีเวลาเป็นเช่นนั้น หรือยิ่งกว่านั้นก็เป็นได้ เมื่อถึงวาระเข้าจริงๆ ไม่มีใครอำนาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะกรรมดีกรรมชั่ว เรามีทางสร้างได้ เช่นเดียวกันกับผู้อื่น เกิดมาแล้ว